สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ โดยเดินทางไปตามริมแม่น้ำโขงเลยนะคะ จากจังหวัดหนองคายนะคะ มุ่งสู่อำเภอเชียงคานค่ะ แล้วก็เราจะพักทานข้าวนะคะ ที่อำเภอสังคมค่ะ แล้วก็จะเดินทางยาวต่อไปจนถึงที่เชียงคานเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านอุ่นรักนะคะ อยู่ซอยเก้าล่างนะคะ มีทั้งหมด หก ห้องที่เราจองไว้เป็นห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จเราก็จะไปเล่นน้ำที่หาดนางคอยกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่หาดนางคอยกันแล้วนะคะ ตัวหาดเนี่ยอยู่ห่างจากถนนคนเดินเชียงคานประมาณ สิบสาม กิโลนะคะ ที่นี่จะมีทั้งร้านอาหารนะคะ ร้านซื้อเสื้อผ้า ร้านของเล่นนะคะ รวมไปถึงที่ให้เช่าร่มแล้วก็เบาะรองนั่งด้วย สำหรับร่มพร้อมเบาะรองนั่งราคาเช่าจะอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าร่มอย่างเดียวจะอยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ
แม่จะมา
โอเคค่ะ หนูเดินนำเลยค่ะ วันนี้วันที่ สิบ เมษายนนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้องพอส เดินตามป๊าป๊าไป นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
กลัวเหรอลูก
กลัว
กลัวทำไม
ไม่เรามันมาจะมาทางนี้ได้อมยิ้มด้วย
นี่ร้านหมูเราถึงยัง
ได้ป๊าป๊าได้เดี๋ยวค่อยออกจะเอ่อจะไปกินข้าวพัก
ยัง
หนึ่งไม่เคย เยอะ
น้องพอสคะวันนี้น้องพอสได้อะไรคะ ที่ถืออยู่ในมือคืออะไร
อมยิ้ม
อมยิ้ม
เดินจ้องไปข้างหลังไม่ให้เขาเห็น
หรอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะขโมยไป เดี๋ยวแม่เดินหนูไปเลยซ่อนไว้ข้างหลัง
<laughs> ตอนนี้อยู่ซอยสิบสี่นะคะ
หนูไปเลยซ่อนไว้ข้างหลัง ซ่อนไว้ข้างหลัง ยิ้มแย้ม
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับที่พักกันแล้วนะคะ พรุ่งนี้เช้ามาตักบาตรกันค่ะ